ลำดับต่อไป อาจารย์เบียร์จะนำพวกเรากล่าวคำถวายสังฆทาน และปัจจัย อันเนื่องด้วยเหตุแห่งกฐินครับ
ขอเชิญทุกท่านในที่นี้ร่วมกัน กล่าวเดี๋ยวอาจารย์จะนำพวกเรานำกล่าวขอให้ทุกท่านกล่าวตามด้วยพร้อมกัน ขอกราบนมัสการ
ขอกราบนมัสการ
เพื่อการรับทราบแห่งสงฆ์
เพื่อการรับทราบแห่งสงฆ์
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
ผู้มีศรัทธา
ผู้มีศรัทธา
อันอย่างลงมั่น
อันอย่างลงมั่น
ในพระพุทธ
ในพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
จะขอตั้งจิต
จะขอตั้งจิต
ในจาคะสัมปทา
ในจาคะสัมปทา
ด้วยใจปราศจากความตระหนี่
ด้วยใจปราศจากความตระหนี่
อันเป็นมลทิน
อันเป็นมลทิน
อยู่ครองเรือน
อยู่ครองเรือน
มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ
มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ
มีฝ่ามืออันชุ่ม
มีฝ่ามืออันชุ่ม
ยินดีในการสละ
ยินดีในการสละ
เป็นผู้ควรแก่การขอ
เป็นผู้ควรแก่การขอ
ยินดีในการจำแนกทาน
ยินดีในการจำแนกทาน
มีความประสงค์
มีความประสงค์
ที่จะถวาย
ที่จะถวาย
สังฆทานและเงินทอง
สังฆทานและเงินทอง
อันเนื่องด้วยเหตุแห่งกฐิน
อันเนื่องด้วยเหตุแห่งกฐิน
แด่พระภิกขุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
แต่เนื่องด้วยเงินทอง
แต่เนื่องด้วยเงินทอง
เป็นของอันไม่สมควร
เป็นของอันไม่สมควร
แก่ภิกขุ
แก่ภิกขุ
ในการที่จะรับ
ในการที่จะรับ
หรือให้รับ
หรือให้รับ
หรือยินดีที่เขาเก็บไว้ให้
หรือยินดีที่เขาเก็บไว้ให้
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
จึงขอมอบเงินทองนี้
จึงขอมอบเงินทองนี้
ไว้แก่ไวยาวัจกร
ไว้แก่ไวยาวัจกร
ผู้กระทำกิจธุระแทนสงฆ์
ผู้กระทำกิจธุระแทนสงฆ์
ซึ่งเป็นตัวแทนของพวกเรา
ซึ่งเป็นตัวแทนของพวกเรา
ในการดูแลรักษา
ในการดูแลรักษา
เงินทองนี้ให้ปลอดภัย
เงินทองนี้ให้ปลอดภัย
และยังประโยชน์
และยังประโยชน์
ในเงินทองนั้น
ในเงินทองนั้น
ให้แปรเปลี่ยนเป็นไป
ให้แปรเปลี่ยนเป็นไป
เพื่อปัจจัยสี่
เพื่อปัจจัยสี่
อันมีจีวร
อันมีจีวร
บิณฑบาต
บิณฑบาต
เสนาสนะ
เสนาสนะ
เภสัช
เภสัช
และสิ่งจำเป็นอันสมควร
และสิ่งจำเป็นอันสมควร
แก่สมณบริโภค
แก่สมณบริโภค
ตามธรรมวินัย
ตามธร
มวินัย
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของภิกขุและคณะสงฆ์
ของภิกขุและคณะสงฆ์
เพื่อยังความผาสุก
เพื่อยังความผาสุก
ความดำรงอยู่ได้
ความดำรงอยู่ได้
ของชีวิตแห่งสงฆ์
ของชีวิตแห่งสงฆ์
ในเขตสีมา
ในเขตสีมา
แห่งอารามแห่งนี้
อารามแห่งนี้
ทั้งเพื่อยังความเจริญ
ทั้งเพื่อยังความเจริญ
ความงอกงามไพบูลย์
ความงอกงามไพบูลย์
และความมั่นคงถาวร
และความมั่นคงถาวร
ของพระพุทธศาสนาสืบไป
ของพระพุทธศาสนาสืบไป
สา ธุ ต่อไปอาจารย์เบียร์จะนำพวกเรากล่าวคำถวายผ้ากฐินครับ
ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านร่วมกันกล่าวคำถวายผ้ากฐิน เดี๋ยวทางอาจารย์จะนำทุกท่านกล่าวตามนี้นะ พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
ขอแสดงความนอบน้อม
ขอแสดงความนอบน้อม
สักการะบูชา
สักการะบูชา
แด่พระผู้มีพระภาค
แด่พระผู้มีพระภาค
อรหันตะ
อรหันตสัมมาสัมพุทธะ
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
อาศัยศรัทธา
อาศัยศรัทธา
ในพระผู้มีพระภาค
ในพระผู้มีพระภาค
เพียรตั้งอยู่ในศีล
เพียรตั้งอยู่ในศีล
และสั่งสมสุตตะ
และสั่งสมสุตตะ
จึงประกอบพร้อมด้วย
จึงประกอบพร้อมด้วย
ความเลื่อมใส
ความเลื่อมใส
อย่างไม่หวั่นไหว
อย่างไม่หวั่นไหว
ในพระพุทธ
ในพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
จนถึงบัดนี้
จนถึงบัดนี้
ได้มาถึง
ได้มาถึง
กฐินกาลทาน
กฐินกาลทาน
อันเป็นฤดู
อันเป็นฤดู
ถวายจีวร
ถวายจีวร
และทำจีวร
และทำจีวร
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
ขอน้อมถวายผ้ากฐิน
ขอน้อมถวายผ้ากฐิน
แด่ภิกขุสงฆ์
แด่ภิกขุสงฆ์
ที่จำพรรษาการ
ที่จำพรรษาการ
ถ้วนไตรมาส
ถ้วนไตรมาส
ณเขตสีมา
ณเขตสีมา
วัดนาป่าพง
วัดนาป่าพง
ขอพระภิกขุสงฆ์
ขอพระภิกขุสงฆ์
ได้โปรดรับมอบ
ได้โปรดรับมอบ
ผ้ากฐินทั้งหมดนี้
ผ้ากฐินทั้งหมดนี้
อันเป็นทานบริสุทธิ์
อันเป็นทานบริสุทธิ์
จากพวกเราทั้งหลาย
จากพวกเราทั้งหลาย
เพื่อนำไปตัด
เพื่อนำไปตัด
เย็บ
เย็บ
ย้อม
ย้อม
และกรานกฐิน
และกรานกฐิน
เพื่อเกิดสังฆสามัคคี
เพื่อเกิดสังฆสามัคคี
และความผาสุกแห่งสงฆ์
และความผาสุกแห่งสงฆ์
ตามธรรมวินัย
ตามธรรมวินัย
ที่พระศาสดาบัญญัติไว้
ที่พระศาสดาบัญญัติไว้
ด้วยเหตุปัจจัย
ด้วยเหตุปัจจัย
ดั ดังกล่าวมาแล้วนี้
ดังกล่าวมาแล้วนี้
ผลใหญ่อันจะมีขึ้น
ผลใหญ่อันจะมีขึ้น
ตามเหตุตามปัจจัย
ตามเหตุตามปัจจัย
จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
แก่พวกเราทั้งหลาย
แก่พวกเราทั้งหลาย
คือโภคทรัพย์
คือโภคทรัพย์
จงเกิดขึ้นโดยชอบธรรม
จงเกิดขึ้นโดยชอบธรรม
ยศจงเฟื่องฟู
ยศจงเฟื่องฟู
แก่พวกท่านทั้งหลาย
แก่พวกเราทั้งหลาย
พร้อมด้วยญาติ
พร้อมด้วยญาติ
และมิตรสหาย
และมิตรสหาย
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
จงเป็นอยู่นาน
จงเป็นอยู่นาน
รักษาชีวิตให้ยั่งยืน
รักษาชีวิตให้ยั่งยืน
เมื่อตายไปแล้ว
เมื่อตายไปแล้ว
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
จงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์
จงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์
และได้รับอานิสงส์ใหญ่
และได้อานิสงส์ใหญ่
คือได้ความเป็นโสดาบัน
คือได้ความเป็นโสดาบัน
และบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน
และบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน
ภายในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญ
ในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญ
ท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ผ้าทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วแก่สงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส ในเขตสีมาวัดนาป่าพง ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ เพื่อจัดแบ่งผ้าที่ได้รับมา จากคหบดีผู้มีจิตศรัทธา แสดงเจตนาถวายผ้ากฐิน ที่ได้พร้อมเพรียงกันนำมาถวายนั้น มอบให้แก่ภิกขุผู้มีจีวรเก่าคร่ำคร่า และเป็นผู้มีศีลอันเป็นที่รักของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน เพื่อยังผ้านี้ให้สำเร็จประโยชน์ในการที่จะตัดเย็บย้อมเป็นจีวรในการต่อไป หากคณะสงฆ์พิจารณาเห็นสมควรมอบผ้าเหล่านี้ให้แก่ภิกขุใด ขอจงยินยอมอนุญาตให้แก่ภิกขุรูปนั้น
ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า คณะสงฆ์ได้พิจารณาแล้วเห็นสมควรว่า ภิกขุพันธวัฒน์ พันธวุฒโธ เป็นผู้เหมาะสม ที่จะได้รับมอบผ้ากฐินทั้งหลายเหล่านี้ การให้ผ้ากฐินทั้งหลายเหล่านี้แก่ภิกขุพันธวัฒน์ พันธวุฒโธ ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่ง ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ผ้ากฐินทั้งหลายเหล่านี้ส่งให้แล้วแก่ภิกขุพันธวัฒน์พันธวุฒโธ เพื่อตัด เย็บ ย้อมเป็นจีวรชอบแก่สงฆ์เพราะเหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้
สังฆกรรมในการอุปโลกกฐินได้สำเร็จแล้วโดยธรรม ขอคณะสงฆ์ได้อนุโมทนาขึ้นพร้อมกันเถิด โมทนาขึ้นพร้อมกันเถิด
ลำดับต่อไป เป็นการถวายผ้ากฐินให้แก่ภิกขุผู้ได้รับการพิจารณาจากคณะสงฆ์ เชิญเจ้าหน้าที่ทอดผ้าครับ ขณะนี้ ผ้ากำลังจะถึงมือภิกขุ ผู้ได้รับผ้ากฐินแล้วนะครับ อาจารย์เบียร์ กำลังนำผ้าไปให้ถึงประธานสงฆ์ และภิกขุผู้ได้รับผ้ากฐินครับ ขอให้ทุกท่านณที่นี้ รวมถึงผู้รับชมอยู่ทางบ้านทั่วประเทศทั่วโลก ที่ได้แสดงเจตนาถวายผ้ากฐินแต่ไม่สามารถมาที่กูตาคลศาลาวัดนาป่าพงได้เตรียมตัวตั้งจิตน้อมถวายผ้ากฐินพร้อมกันครับ รอสัญญาณถ่ายทอดสักครู่นะครับ ทุกท่าน เตรียมพร้อมนะครับ ถวายผ้ากฐินพร้อมกันครับ ก็เป็นอันว่าผ้ากฐินที่ทุกท่านพร้อมใจ กันนำมาถวายก็ได้สำเร็จประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเราพร้อมกัน3 ครั้งสาธุครับ สาธุ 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 ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำผ้าพับเก็บครับ ใครนึกออกว่าสมัยพุทธกาล พระผู้มีพระภาค เรียก บุคคลผู้มีลักษณะแบบอาจารย์เบียร์เนี่ยว่าอะไร ยกมือซิ ใครรู้ ใครรู้ว่าเก่งมาก แสดงว่า FC ตัวจริง ยังไม่มีนะ พระผู้มีพระภาคเรียกว่าโอดาตวัสนา แปลว่าคฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ สาธุ เจ้าหน้าที่ทอดผ้า นำผ้ามอบให้อาจารย์เบียร์ เพื่อถวายประธานสงฆ์ครับ นะก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้ตัวแทนคณะสงฆ์มารับผ้าจากอาจารย์ต่อไปเพื่อให้คณะสงฆ์นั้นนำไป กระทำจีวรกรรมตามพระธรรมพระวินัยนะ โดยการตัดเย็บย้อมนะแล้วก็ จีวรกรรมต่างๆตามที่ได้ทรงบัญญัตินะ ก็คิดว่าภายในวันนี้นะช่วงเที่ยงๆบ่ายๆก็คงจะตัดเย็บย้อมกันเสร็จ เราก็จะได้กระทำพิธีกรานกฐินในช่วงบ่ายๆปกติก็จะเสร็จค่ำๆนะแต่นี้ก็พยายามซักซ้อมและแบ่งหน้าที่กันเพื่อให้เร็วไว นะ หลังเสร็จพิธีกฐินเช้านี้นะหลังจากที่ กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันส่งคณะสงฆ์พร้อมกันแล้วพวกเราก็ค่อย เลิกแล้วก็จบพิธีในวันนี้นะพวกเราก็ยังอยู่ตรงนี้กันก่อนอีกนิดนึงนะใกล้ละไม่กี่นาที นะ เดี๋ยวขอเชิญตัวแทนคณะสงฆ์นะนำ ผ้าผืนนี้ไป กระทำจีวรกรรมต่อไป ลำดับต่อไปพระอาจารย์จะเมตตากล่าวอนุโมทนาให้กับพวกเรา หลังจากอนุโมทนาแล้วพวกเรากราบลาพระรัตนตรัยและรอส่งคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันครับ
ต่อไปตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโตปะละโททีโร วันนะโทปฏิปานะโท สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขัญจะปฏิปานโท ทีคายุยัสสวาโหติยัตถายัตตุปปาจติติ กาเลททันติสัพพัญญาวทัญญูวิตมัจฉรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินา